ทักทายสบายดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนนะครับเด้อ ทั้งเมืองนอกเมืองนาสปป.ลาว FC เก่า FC ใหม่ทั้งหลาย มื้อนี้ก็สิมา เปิดน้ำเขาพี่น้อง เปิดเขามาแล้วมื้อนี้ ก็ใกล้สิฮอดวันศีลใหญ่แล้วน้ำก็เริ่มเกิดพี่น้อง ประตู นี่คือประตูน้ำนะครับเด้อ ประตูน้ำเอาไม้เฮ็ด มีเชือก ครับเชือกพวงมาลัยดึงขึ้นมายับเปิดเข้า นี่ครับข้างหลัง อันนี้ก็คืออวนเปเอาไว้ตรงเอาของเอาปูเอากุ้งยับมันออก อันนี้คลองหลังบ้านที่ไหลไปทะเลพี่น้องแต่มื้อนี้ก็ จะค่ำแล้วล่ะ14 15ค่ำแล้วบ่ น้ำเกิดครับ วันศีลใหญ่น้ำสิเกิด น้ำเกิดก็คือน้ำทะเลหนุนนะครับเด้อ บ่คือคนเกิดเด้ <laughs> น้ำทะเลหนุนช่วง15ค่ำ น้ำสีไหล เอาสีท้ายน้ำเก่าออกเอาน้ำใหม่เข้ามา ของที่มาน้ำก็สิมาอยู่ในวังครับเนี่ยสิมาอยู่ในวังในบ่อเฮาเนี่ยของที่มากับน้ำก็สิมีพวก ปูพวกกุ้งพวกปลา หอยนางรม มาก็สิมาอยู่ในนี่แหละครับ แล้วก็สิเลี้ยงให้มันใหญ่ แล้วจะไปขาย ของมากับน้ำบ่ต้องซื้อพี่น้อง ได้มาแบบฟรีๆ การที่เขาเปิดน้ำเข้าไปแล้วแต่มันเป็นน้ำเย็น น้ำเย็นหรือว่าน้ำยามมื้อแลงเนี่ยเขาต้องเฝ้านะครับ บ่เฝ้าบ่ได้ครับ ของมันสิลอยออก อันที่ลอยออกคือปูครับเห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับเนี่ยเห็นบ่ ขนาดคนเฝ้านะเนี่ย มาจอบฟังเขาอยู่นี่ ถ้าเขาเผลอมือใดนะ มันสิคานขึ้นมาถึงนี่ครับคานขึ้นมาเราขามไม่ละตนจอมมือตอนนี้ เพราะว่าปูทะเลมันสิ ลอยทวนน้ำได้พี่น้องมันมีกันเชียงหลังคู่หนึ่ง เราต้องเฝ้าบ่เฝ้าบ่ได้ครับเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย ถ้าเขาหนีออกเลยเนี่ย พี่น้อง ปูมันได้น้ำไหมพี่น้องมันอยากออก ฮะนี่ตัวหนึ่ง กล้าบักใหญ่เลยตัวนี้ไหมบุ้ยไปแต่ ผัดผงกะหรี่แซ่บเถอะวะ มาบักลามา สิพาไปเที่ยวภัตตาคาร <laughs> ย่างมาย่างมา นี่ครับ ปูมันได้น้ำไหมพี่น้อง เปลี่ยนน้ำไหมมันดีใจมันอยากออกก็คือคนนี่ตัวเขาไม่ป่ามัน ดีใจอยากออก โอ้ มายังไงเห็นมันสวิง เกือบเกือบเกือบ เห็นบ่พี่น้อง ขนาดนั่งเฝ้าเด้นี่ ยังมาจอบอยู่ อยากออก ช่วงนี้ภัตตาคารกับปิดพี่น้องเอ้ย อยู่ไปก่อนเถอะ ลอกคราบให้ใหญ่ๆ ตัวหนึ่ง ได้น้ำไหมพี่น้อง อยากขายอยู่หรอกถ้าอยากซื้อ สั่งได้เด้อ <laughs> สำหรับ FC ไปสิมา ทักทายไว้กระจายเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ สิขึ้นไปหาเบิดสักคนแหละ ให้มันจาก 2-3 มือก่อน กับบรรยากาศยามมื้อแลง อันนี้ก็นกกระยางขาวว่ะ มาถ่ายแล้วกินปลากินกุ้ง ครับท้องฟ้ากับ ขมุกขมัวฮะโฟกัสคือว่าชัดว่ะ มันจะได้เปลี่ยน โทรศัพท์ใหม่สติ <laughs> ไปใส่ อันนี้ก็คือปูแป้นนะพี่น้องเด้ออันเนี้ยเอาไปดองน้ำปลาแซ่บเอา ไว้เถอะวะ พี่น้องตักดินในเบื้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง มันเอาง่ายที่ปูไม่ได้เอายากเด้ สวิงตักปั๊บตัวถ้าเห็นขามัน ประมาณ5 ขีดพี่น้องตัวนี้ แต่ตอนนี้ยังขายบ่ได้พี่น้อง ภัตตาคารปิด ย้อนมาโควิดนี่แหละ ต้องปล่อยไว้ก่อน พุ่นละ โควิดนี้มือไรพุ่นละจังสิได้ขาย นะ ไปลอกคราบยังไง สักตัวละโล จังสิได้ราคาหลาย เห็นบ่พี่น้อง แห่งมืดแห่งคำ แห่งพากันมาหลาย มีแต่หมักใหญ่ๆบาดเนี่ยเงื้อ พุ่นน่ะ พอเห็นเฮาปุ๊บลอยปั๊บน่ะ มันบักนึงไปพุ่นแล้ว ลงพุ่นแล้ว นี่ครับเขาต้องเฝ้าด้วยครับ ถ้าบ่เฝ้านี่ ค้านขามไม้นี่นี้เบิดได้เนี่ยไม้ตัวเนี้ยมันค้านขามได้ มันบ่คือกุ้งคือปลาเด้ กุ้งปลามันออกบ่ได้เด้ครับเพราะว่ามันมีหางอวนกันอยู่แต่ว่าปูนี่มันย่างได้ <laughs> บ่เฝ้าเดี๋ยวนี้เบิดอะพี่น้องเอ้ย น้ำกำลังแห้งพี่น้องตอนนี้ ต้องนั่งเฝ้าครับจนมืดจนค่ำ ต้องเปิดไฟ ถ้าเขาเปิดไฟแล้วมันสิบ่ใครมาพี่น้องมันเห็นแสงไฟมันสิย่านแสงไฟอยู่ นะครับบรรยากาศ ตะเวนใกล้สิตกดินแล้ว ฟ้ามืดฟ้ามัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ย่านบ่รอดอยู่นี่คืนนี่ ตั้งเข้ามาแล้ว ตกบ่ย่านพี่น้องย่านแต่ลมอย่างเดียว ทะเลมันลมแห้ง พัดห้วยปานมัน ว่าบ้านสิบินไปน้ำลมพุ่นเนี่ย เพราะว่าทีมันโล่งพี่น้องพอทีมันโล่งปุ๊บเนี่ยลมมันสิแห้ง แล้วมันเป็นลมทะเลมันเป็นลมคล้ายๆลมหมุนน่ะ ลงไปเด้อลงไปเด้อ รู้จักวุ้นเส้นรู้จักผงกะหรี่บ่ อย่าให้เว้าหลายคำ มาใครมาครับ มาออกกันอยู่นะ อยากออก นะตัวหนึ่ง เดี๋ยวสู้ได้ออกเดี๋ยวสู้ได้ออก ทาก่อนทาก่อน ไม่ต้องรีบ ครับบรรยากาศ น้ำกำลังสิเต็มบ่อแล้ว มื้อนี้น้ำอาจสิหลายพี่น้อง มาทีละสองทีละสาม ลงไปแน่ เฮ้ย ไป มาพี่น้องบักง่ายเลยบางนี่ เห็นเท้าแล้วอวยปับโลด เฮ้ย กูสิไปใส่ หาร้านเปิดก่อนนะสิพาไปเที่ยว ไปเที่ยวโรงแรมไปเที่ยวภัตตาคาร อันนี้ปูแป้นนะครับพี่น้องเนี่ยปูแป้นนี่แพงเนี่ยตัวน้อยๆจังซี่ โลละ200ปูแป้นหรือปูแบนเขาไปดองน้ำปลา ไปส้มตำ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตาม FC ใหม่ FC เก่า ที่มาติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง ผู้มาใหม่เดี๋ยวสิไปหาหรอกครับ ใจเย็นๆ ไปทุกคน ไปทุกบ้าน แต่ว่าผมมันเล่นโทรศัพท์เนาะ ตัวสิเบิ่งจบแต่ละคนก็โอ้ยโดน เบิ่งหาคนนี่ก็แบตเบิดแล้ว <laughs> บ่ได้เล่นโน้ตบุ๊กบ่ได้เล่นคอมพิวเตอร์ครับเล่นโทรศัพท์มันน่ะเล่นโดนบ่ได้ โดนๆมื้อนึงก็เบิ่งได้บ่เกิน10คน แบตเบิด ต้องมาชาร์จแล้วบัดนี้ โอเคครับขอบคุณครับ สำหรับผู้ติดตาม